สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยค่ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจากพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกกันจ้ะพี่จ๋าองค์แรกจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเอ่อตะกรุดหลวงพ่อโพนะคะ พี่หลวงพ่อโพจ้ะนะคะจะเป็นเชือกถักอย่างนี้นะคะ พี่จะมีรูตรงกลางอย่างนี้นะคะ พี่รูเราสามารถมองทะลุกันได้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ตะกรุดดอกนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพนะคะพี่นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะคะ พี่นะคะเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะนะคะ ตามภาพไปนะคะพี่นะคะ เก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นเชือกถักอย่างนี้นะคะ พี่เชือกถักเก่าๆอย่างนี้นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่า หนึ่งพัน บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นกล่องจ้ะพี่มาเป็นกล่องของหลวงปู่ดูนะคะ พี่เขาเรียกว่าลูกสะกดจ้ะ ลูกสะกดมีรอยจานจ้ะพี่จ๋านะคะ มียันนะคะ พี่พูดผิดจ้ะพี่ มียันจ้ะพี่นะคะ ลูกนี้ขอไว้ที่ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ พร้อมกล่องนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ พร้อมกล่องนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาท เป็นลูกสะกดนะคะพี่นะคะ เป็นลูกสะกดจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ลูกนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ คุณลูกค้าปิดคุณลูกค้าจะได้เป็นพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะคะ เป็นพร้อมกล่องอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ ข้างบนก็จะเขียนว่าอ่าหลวงปู่ดูนะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็น หลวงปู่โต๊ะจ้ะ ในกล่องก็จะมีพระอยู่สามองค์แบบนี้จ้ะพี่นะคะ ในกล่องจะมีพระอยู่สามองค์อย่างนี้ชุดนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ชุดนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ รู้สึกว่าจะต่อโค้ดทุกองค์มั้งคะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ชุดนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ในกล่องนี้นะคะพี่นะคะ ให้ดูองค์ๆเลยจ้ะพี่ นะคะ นะคะพี่มีโค้ดหมดเลยจ้ะพี่ มีโค้ดหมดเลยนะคะพี่ขานะคะ นะจ๊ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทเนี่ยพี่จะได้ไปพร้อมกล่องอย่างนี้จ้ะพี่ พี่จะได้พร้อมกล่องไปอย่างนี้คือเจ็ดร้อยบาทจ้ะ พร้อมกล่องอย่างนี้คือเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ ส่วนอันนี้จ้ะเป็นหลวงพ่อทองสุขจ้ะ พร้อมตะกรุดจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะเป็นตะกรุดคู่สองดอกพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะเนี่ยค่ะ ตามภาพจ้ะพี่ด้านหลังจ้ะเนี่ยค่ะจะมีแบบนี้จ้ะ ชุดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ชุดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ เหมือนกันจ้ะพี่ปู่โต๊ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ แบ่งปันกันไปนะคะพี่แบ่งปันกันไปนะคะนะคะ เหมือนกันจ้ะพี่นะคะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์หาหนูเลยจ้ะ พี่ add ไลน์หาหนูจ้ะพี่พี่ add ไลน์หาหนูเลยนะจ๊ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆจ้ะ ให้ดูคร่าวๆนะคะพี่บางทีภาพมันอาจจะเบลออะไรอย่างนี้ค่ะเข้าใจคุณลูกค้าจ้ะ นะคะด้านหลังเป็นอย่างนี้จ้ะ อันนี้จ้ะพี่จ๋ามีโค้ดตอกด้วยจ้ะพี่นะข้างๆค่ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ กล่องนี้นะคะพี่กล่องนี้พี่จะได้เป็นกล่องอย่างนี้ไปเลยนะจ๊ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ กุมารจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ กุมารตัวนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหนุมานจ้ะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าทำมาจากไม้อะไรจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนุมานตัวนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ หนุมานตัวนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ตามภาพนะคะหนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นใบลานจ้ะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ใบลานนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะนะคะ ใบลานนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นมีดจ้ะ มีดปากกา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะถ้าจำไม่ผิด เนี่ยจ้ะเจ็ดร้อยบาทพอจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่แป๊บนึงเคลียร์ตรงนี้แป๊บนึง อันนี้จะเป็นมีดชุดหลวงพ่อเดิมสาริกาพร้อมรูปหล่อขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เป็นมีดชุดนะคะพี่เป็นสาริกาพร้อมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมอย่างที่เห็นจ้ะพี่ อ่าเป็นกรอบพลาสติกมีห่วงสามห่วงจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ โอเคนะคะ ส่วนอันนี้เป็น พระนอนจ้ะพี่ไม่ทราบว่าที่ไหนด้านหลังตาปั๊มอย่างนี้จ้ะ เป็นพระนอนจ้ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ เขาเรียกหมากทุยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ หมากทุยนี่ค่ะกลมๆนี้นะคะพี่นะคะตามสภาพนะจ๊ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นขุนแผนปูทิมจ้ะจับขอบจ้ะด้านหลังมีตะกรุดสองดอกจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อ่าศิวลีจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ นะคะ ศิวลีเปิดหน้าเปิดหลังมีรอยจานนะคะนะคะ องค์นี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เริ่มพลาสติกอย่างนี้เลยนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ภาพถ่ายพ่อทาบจ้ะด้านหลังสีพึ่งจ้ะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เนี่ยค่ะตามภาพนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพ่อแก้วจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เป็นปิดตาพ่อแก้วนะคะพี่เป็นเหรียญอย่างที่เห็นนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงปู่ทวดจ้ะเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งจ้ะ หนึ่งพันบาทจ้ะไม่รู้ที่จ้ะพี่ตามภาพค่ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่นะคะ หนึ่งพันบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่หนึ่งพันบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญจ้ะพ่อเดิมจ้ะพี่ตามสภาพจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อเดิมนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นสิงห์จ้ะ สิ่งนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ สิ่งนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นสิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นท้าวเวสจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ ท้าวเวสนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะนะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นท้าวเวสจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ไอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่จ้ะพี่ไม่ทราบจ้ะวัดบางขนงไอ้วัดบาง วัดบางระหงจ้ะพี่ไม่ทราบจ้ะนนทบุรีจ้ะ ไม่ทราบจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นเหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะเป็นห่วงเชื่อมนะคะไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนจ้ะห้าร้อยจ้ะ อันนี้จะเป็นชินราชจ้ะห้าร้อยเหมือนกันจ้ะ เหรียญชินราชนะคะพี่นะคะ นี่ค่ะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะด้านหลังเป็นยันจ้ะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นรูปหล่อพ่อเงินนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงปู่สุขจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ เหรียญปู่สุขค่ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ สมเด็จไม่ทราบที่เก่าๆจะห้าร้อยจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้หลวงพ่อเพชรไหมจ๊ะ ห้าร้อยจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปูเอี่ยมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆจ้ะพี่ตามสภาพนะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหรียญปูเอี่ยมจ้ะ เหรียญพ่อแดงจ้ะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างที่เห็นกันเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เป็นพระเนื้อแม่กสิทธิ์ไม่ทราบที่จ้ะพี่องค์นี้มีรอยจานด้านหลังนะคะห้าร้อยบาทพอจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ตามภาพนะคะพี่ตรงนี้จะมีตำหนินิดนึงนะคะพี่ขอคนที่รับได้นะคะพี่ไม่รับได้ไม่เป็นไรจ้ะพี่จ๋าเลื่อนผ่านได้นะคะพี่เพราะส่วนตัวเองหนูก็ได้มาสภาพนี้จ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปิดตาหลังแบบจ้ะพี่ฝังตะกรุดเยอะแยะเลยจ้ะพี่นะคะตามภาพนะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตานี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งไพลีพินาศจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นกิ่งไพลีพินาศนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะตามภาพเลยค่ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อยอดจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อยอดนะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตายันยุ่งจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นพระปิดตาเก่าๆด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะพี่นะคะ เป็นปิดตายันยุ่งนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะเบามากเลยนะคะพี่ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อว่านหรือเปล่าหรือว่าทำมาจากอะไรนะคะพี่นะคะแต่เบาจ้ะเป็นปิดตาเก่านะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งคลองตะเคียนจากคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ กิ่งคลองตะเคียนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขา โอเคนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไง คุณลูกค้าโทรมาได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ คุณลูกค้าชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะ ฝากคุณเอ่อฝากคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่กดติดตามกดถูกใจให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้หนูก็มีนะแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ